สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนทุเรียนนะคะ แล้วก็สวนผลไม้หลากหลายชนิดนะคะ ที่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ ได้ยินมาว่าเกษตรกรที่นี่นะคะ ปลูกทุเรียน พันหมอนทอง พันกระดุม พันพวงมณี รวมไปถึงนะคะอะโวคาโด เงาะโรงเรียน แล้วก็ลำไยลิ้นจี่นะคะ ผลไม้เยอะแยะมากมายเหล่านี้นะคะ ปลูกแซมสวนยางนะคะ กวาดผ้าไปเลยนะคะ แถวๆนี้ก็จะเป็นสวนยางนะคะ แล้วก็ จะมีนะคะต้นทุเรียนค่ะ ต้นทุเรียนนะคะ ค่ะ รายล้อมแซมอยู่ในสวนยางนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเราจะพามาดูทุเรียนหมอนทองนะคะ ลูกใหญ่โต อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ก็ดีใจกับเกษตรกรชาวอำเภอกุดจับอุดรธานีมากๆเลยนะคะ ที่สามารถปลูกทุเรียน เขาบอกว่าสวนแห่งนี้นะคะ ปลูกทุเรียนมายาวนานมากกว่า 10 ปีแล้วนะคะสำหรับต้นเหล่านี้ ใช้เวลา 10 ปีก็ออกดอกออกผลให้ได้เห็นณปัจจุบันนะคะ ก็สามารถทำเงินรายได้ปีหนึ่งก็พอสมควรเลยนะคะ ก็คาดว่าในอนาคตเนี่ยก็จะทำให้ทุเรียนเหล่านี้นะคะ มีเขาเรียกว่ารายได้สูงขึ้นสูงขึ้นทุกปีนะคะ วันนี้เรามีโอกาสมาที่นี่ค่ะ สวนทุเรียนของเกษตรกรชาวอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ เดี๋ยวจะนำทุเรียนสวยๆเหล่านี้นะคะ ไปฝากว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ทุเรียนกุดจับ โอ้ยใหญ่ น่ากินมาก